ก็สวัสดีครับอยู่ผมเติ้ลฟอร์มดีวันนี้ผมก็จะมา reaction ของBG นะ เขาก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนะ แต่มันเป็นไม่ใช่ MV นะ มันเป็นคล้ายๆเหมือนปกนะปกแก๊งขึ้นมานะ แล้วก็มีเนื้อเพลงสื่อ เกี่ยวกับปกคลิปนะว่าเป็นยังไงก็ ไปชมตามวิดีโอเลยนะว่าเป็นยังไงทุกคน let's go เนี่ย
หัวพวกมึงเป็นโล เป็นพวกกูนั่นแหละที่เยง Bad Guy ปีนี้ on fire เวลานี้เป็น BG ที่บินอ่ะพวกมึงควรจะคุกไอสัตว์คุกเข่าลงไปที่ตีนอ่ะเกมนี้เป็นพวกกูที่
ไอ้โคตรเดือดว่ะ
win อ่ะ skill play พวกกูนี่กินขาดเชือด พวกมึงเหลือแต่วิญญาณแล้ว หายเข้าคลิปไม่เหมือนกันนินจาหัวพวกมึงเป็นโล เป็นพวกกูนั่นแหละที่เยง Bad Guy ปีนี้ on fire เวลานี้เป็น BG ที่บินอ่ะพวกมึงควรจะคุกไอสัตว์คุกเข่าลงไปที่ตีนอ่ะเกมนี้เป็นพวกกูที่
ไอ้โคตรเดือดโคตรเดือด
win อ่ะ skill play พวกกูนี่กินขาดเชือด พวกมึงเหลือแต่วิญญาณแล้ว หายเข้าคลิปไม่เหมือนกันนินจา
กูทำมึงหายแล้วก็นินจาแบดกายแม่งสุดแล้วก็ปีศาจพวกกูแม่งสุดทำมึงสะดุดเพราะพวกกูสุดแบบว่าหยุดไม่อยู่แล้วมึงไม่ต้องสืบหนทางที่พวกกูเดินกูต้องไปให้สุดต้องเป็นมึงที่หยุดถ้าไม่มีจุดให้ยืนหลังจากนี้กูขอไม่ทนเห็นมึงอยากจะชนไม่ดูสารรูปอย่าดีแต่พูดถ้าไม่สุดสักคนเอ้ย
ปกอย่างเท่ว่ะ ส ปอนเซอร์ก็เข้าได้นะทุกคนนะ ผมรับหมดแหละสปอนเซอร์อะไรอ่ะรับหมดแหละ
เอ้ยเอ้ยมิเกลแฮมนิว NSX อย่างมึงเดี๋ยวพวกกูตามเช็คลองดูว่าพวกกูอย่างเบสถ้ามึงเจอบอสทีมไม่ใช่มนทินกูบอกเลยว่ามึงอย่างเลซิตี้มึงวอดมาเวถ้าคนไม่จริงอย่าทอกหรือมึงจะลองไอ้เด็กเวร
หัวพวกมึงเป็นโลเป็นพวกกูนั่นแหละที่เยง Bad Guy ปีนี้ on fire เวลานี้เป็น BG ที่บินอ่ะพวกมึงควรจะคุกไอสัตว์คุกเข่าลงไปที่ตีนอ่ะเกมนี้เป็นพวกกูที่
BG ก็คืองูนะ
win อ่ะ skill play พวกกูนี่กินขาดเชือด พวกมึงเหลือแต่วิญญาณแล้ว หายเข้าคลิปไม่เหมือนกันนินจาหัวพวกมึงเป็นโลเป็นพวกกูนั่นแหละที่เยง
หายก็ไม่ว่านินจา
Bad Guy ปีนี้ on fire เวลานี้เป็น BG ที่บินอ่ะพวกมึงควรจะคุกไอสัตว์คุกเข่าลงไปที่ตีนอ่ะเกมนี้เป็นพวกกูที่ win อ่ะ skill play พวกกูนี่กินขาดเชือดพวกมึงเหลือแต่วิญญาณแล้วหายเข้าคลิปไม่เหมือนกันนินจา
เพลงนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะเพราะว่า ก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่เขา ส่งมาให้ผมเรียกก็ขอบคุณนะเพราะว่า ผมก็อย่างน้อยผมก็จะมีเพลง react นะเพราะว่า
BADGUY พุทธศักราชนี้ถึงเวลาพวกกูไฟอ่ะล้วนต้นฉบับของแพงพวกกูบายและใส่เลือดของ
มันก็ ถ้าไม่มีคนเมนผมก็ไม่เห็นหรอกเพลงนี้
BG จะอยู่ไปจนถึงวันที่กูตายพวกมึงดูพวกกูใครพวกมึงเป็นน้ำพวกกูไฟที่ไหนก็ได้นั้นมาได้เลยแล้วเดี๋ยวพวกกูไปพวกกูไม่ต้องออกแรงพวกมึงก็กลายเป็นศพแค่เพราะเสียงพวกกูไอแอะแอะ
สับเกินคนเนี้ยเดือดเดือดทุกเพลงอะคนเนี้ย งานเยอะแหละผมว่า พวกเกี่ยวกับ GTA
ทุกหัวพวกมึงซับแหวะแหวะหน้าของพวกมึงอ่ะมันเหมาะแค่กระแตแต่แพร่มกันจนน้ำลายยืดแล้วก็แย่แย่พวกกูแม่งเหมือนน้ำลายแหวะแหวะอยู่ในวอตตีพวกกูแม่งดื้อพวกมึงควรจะระวังเดี๋ยวจะเจอซัดและ
อะมีแต่คนจ้าง
Bad Guy BG ไม่ได้มีแค่ชื่อถ้าจะเอาก็มาดิมาเติมฟัง
แบบลามแบบ
BG
โฟแบบโคต
Ninja
รไหลอะแบบ
What
แรปไม่มีสะดุดอะ
million
เดือดแบบ เร็วๆอ่ะทุกคำอ่ะ
พวกกูแหกตาดูพวกกูรีจริงแต่ความตายมากระซิบบอกให้ listen เฮ้ยโอ้เว้ยพวกกูเลิกทางได้กูจะฆ่าพี่คิงกูจะเอามีดเข้าไปสับ
เฮ้ยเสียงก็เท่
right now มึงไม่กล้าที่จะเจอ right now จะเอาไฟเข้าไปเผาแมงเม่าเพราะพวกกู
เสียงเหมือน กูเลย
bad guy ผู้มีไรเป้า bitch I'm lit ถ้าพวกกูสูงจริงให้มึง sit down sit down ให้กูถามจริงพวกกูวิดเป้าสัตว์ไปเข้าหูเดี๋ยวก็รีบเปล่า
หัวพวกมึงเป็นโล เป็นพวกกูนั่นแหละที่เยง bad guy ปีนี้ on fire เวลานี้เป็น BG ที่บินอ่ะพวกมึงควรจะคุกไอสัตว์คุกเข่าลงไปที่ตีนอ่ะเกมนี้เป็นพวกกูที่ win อ่ะ skill play พวกกูนี่กินขาดเชือด พวกมึงเหลือแต่วิญญาณแล้ว หายเข้ากิบเป้เหมือนกันนินจาหัวพวกมึงเป็นโล เป็นพวกกูนั่นแหละที่เยง bad guy ปีนี้ on fire เวลานี้เป็น BG ที่บินอ่ะพวกมึงควรจะคุกไอสัตว์คุกเข่าลงไปที่ตีนอ่ะเกมนี้เป็นพวกกูที่
ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะเพราะมันเป็นแค่ปกนะ มันไม่ใช่ MV อ่ะ
win อ่ะ skill play พวกกูนี่กินขาดเชือด พวกมึงเหลือแต่วิญญาณแล้ว หายเข้ากิบเป้เหมือนกันนินจา
มันก็นินจานินจานินจา เอเอเอ โคตรเดือดโคตรเดือดจบแล้วทุกคนผมก็ จะมาพูดนะเขาก็ปล่อยไปเมื่อวานนี่แหละ12อันนี้เฮ้ยปล่อยไป2วันแล้ว เนี่ย เดือดเอาหน่อยเว้ย ยกให้เป็น MVP เลยเท่มาก BG เข้ามาสุด อยากเห็น MV เพลงนี้มากจริงเนาะก็แบบ ทุกคนก็กดไลค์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 เยอะๆนะเพราะว่าเดี๋ยวกดไปกดไลค์เขาเยอะๆนะเดี๋ยวเขาก็หรือว่าไปคอมเมนต์เขาก็ได้นะเดี๋ยวเขาก็จะ มีสปอนเซอร์เข้าเองแหละหรือว่าอะไรนะ ผมก็ทักหาเพื่อนผมนะแบบ ให้แกล้งเพื่อนผมทำอะผมก็อยากให้เพื่อนผมทำอยู่ แต่เพื่อนผมว่าเขาโกงหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะผมก็รอ reaction ของแก๊งเพื่อนผมนะ ก็รอ เดือดเดือดจริง ผมไม่รู้จะ react อะไรอ่ะมันไม่มีเพลงให้ react อ่ะทุกคน หรือว่าสปอนเซอร์เข้าได้นะผมก็จะรีวิวให้นะ หรือว่าใครอยากให้ผมรีวิวอะไรก็ผมก็รับหมดแหละ ช่วงนี้ก็ ไม่มีเงินหรือว่าไม่มีอะไรสักอย่างนะ ก็ ทำอันนี้ฟรีๆนะเพราะว่า ก็ต้องรอ PIN จาก YouTube อะไรที่ผมพูดไป คลิปก่อนหลายหลายคลิปแล้ว ผมก็อยากมีสปอนเซอร์เหมือนคนอื่นผมก็อยากเติบโตแบบ เหมือนคนอื่นบ้างนะทุกคนนะ อันนี้ผมก็ทำ YouTube มา1ปีเต็มแล้วนะ ก็ได้ยอด sub ประมาณ 2,000 อะไรนี่นะปัจจุบันนี่แหละ1ปีที่ผมทำ YouTube นะ กว่าจะมาถึงนี้ได้ก็โอ้โหนานนะกว่าจะอันดับแรกผมก็ทำอะไรวะ ทำคลิปแบบไปนั่นไปนี่ตกปลาแล้วทำคลิปแบบเล่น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 อะไรตามถ่ายไปเรื่อยเปื่อยอะจนมารู้ตัวเองว่า reaction อยู่กับเพราะว่ามีคนชอบก็เลยทำแนวนี้มาตลอดนะแต่ถ้าอนาคตมันก็ไม่แน่นอนนะอาจจะทำคลิปแบบนั้นหรือว่ามีทีมงานอะไรก็ดีนะ รวมเพลงนี้ก็ดีนะเพราะว่าคนนี้เนี่ยคนนี้แรปเดือดอยู่แล้วเอเหี้ยอะไรวะเออะไรนี่แหละผมลืมแล้ว เดือดอยู่ทุกเพลงนะ ก็ ใครจะดีก็สปอนเซอร์ผมได้นะสปอนเซอร์ของช่องอ่ะผมจะขึ้นโลโก้ให้เลย <laughs> เหมือนแบบของคนอื่นแบบมีคนขึ้นโลโก้เลย I have CPU หรือว่าอะไรอ่ะ ผมก็รับหมดแหละบอกสปอนเซอร์อะไรน้ำปอกน้ำปลาน้ำมันอะไรอุปกรณ์คอมหรือว่าอุปกรณ์อะไรผมก็รับหมดเลย ก็เอามาเนี่ยทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้า let's go.